เดี๋ยวเจจะจิ้มให้ดู
จิ้มใส่นี่
นี่เจบอกแล้วต้องจิ้มอย่างนี้
เออ
เจ
สวัสดีครับ แล้ววันนี้เราจะมากินอะไร
องุ่นเคียวโฮ
เออพูดตรงนี้
องุ่นเคียวโฮ
นี่แล้วอันนี้เป็นองุ่นเป็นเยลลี่ของเราเดี๋ยวเรามากินกันเลยใช่ไหม โอเคมาอย่างแรกเดี๋ยวให้นิกสอนก่อน
ขอซ่อมหน่อย
ต้องใช้ไม้อันนี้จิ้ม อึ๊บ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้นิกจิ้มให้ดูก่อนแล้วค่อยให้เจจิ้มนะ จิ้มยังไงเนี่ยจุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวเจจะจิ้มให้ดู
มา จะกินนะ อุ้ย ดึงดึง อืม กินให้นิกกินบ้างอร่อยปะ
เปรี้ยวอ่ะ
นี่ก่อนจิ้มใส่นี่
นี่เจบอกแล้วต้องจิ้มอย่างนี้
เออ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ออก เพราะว่าอันนี้กินไม่ได้นะทุกคน
เราต้องใช้ช้อน
จิ้ม จิ้มกิน อร่อยไหมมาขอจิ้มอีกอันหนึ่งก่อน
ใช้ช้อนดิ อย่าให้หยุดสิเจบอกแล้วว่าต้นจิ้มในนี้ ไม่ได้อะตัดไม่ได้
อ่ะ เดี๋ยวตักให้ อึ๊บ ไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวใส่อันนี้ให้ บุ๊บ บุ๊บอ่ะกินเลยนี้ เดี๋ยวให้นิกเจาะกัน จุ๊บ
ที่บอกต้นเจาะในนี้ที่
ได้ได้ได้ อึ๊บ
เป็นใส่ตัวจี้เลย
นี่นะทุกคน
ลูกสุดท้ายจีเจาะ
อืม กินน้ำก่อน
เจกินน้ำมาดื่ม เจกินน้ำถอนอันนี้
เจาะอีกกันเลยไหม ให้นิกเจาะให้ได้ไหมเจเจาะเองเหรอเดี๋ยว
เอาเจเจาะเองกัน
หาไม้ก่อนนี่ โชว์ให้กล้องดูด้วย
เจเจเลยเลย
ให้ล้าง เจจะกินอะไรกินเลย ให้นิกกินเอง
เขียนเจเลย
อร่อย อืม ยกมือนะ
ลูกสุดท้าย
ลูกสุดท้ายให้ผู้ชมดูก่อน ให้คุณผู้ชมดู อาจจะมากินลูกสุดท้ายกัน เดี๋ยว เดี๋ยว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 ตัก
ที่จะตัดเป็นชิ้นเล็ก
อ๋อ หั่นใช่ไหม หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหรอ
ๆใช่
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ วันนี้เรามากินแค่หกลูกนะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะกินอะไร อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย
ต่อไปเราจะกินรสองุ่น
อันนี้รสองุ่น อ่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย
แล้วต่อไปเราจะกินรสโซดาค่ะ
โอเค ต่อไปเราอาจจะกินรสโคลานะ บอกอย่าลืมกดอะไร
กด subscribe ด้วยนะคะ
กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
โอเค บาย